สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel HanSelTV พบกับเกม A3 Still Alive สวัสดีอัศวินทุกท่านด้วยนะครับ ผมเอก HanSelTV นะครับ วันนี้ อย่างที่เราบอกกันไว้คลิปที่แล้วนะผมวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการจัดชุดเซต skill แบบมีพื้นหลังนะฮะ เป็นชุดเซต skill ระดับ 2 นะครับ 2 ขีดแบบมีพื้นหลังนะครับเลเวล 160 นะฮะ ของสกอล่านี่มีทั้งหมดอยู่ 6 ชุดเซต skill นะครับที่เหมาะสมเลยนะฮะท่านผู้ชมไม่ต้องไปปวดหัวว่าไอชุดเซตไหนที่จะเข้ากับสกอล่าผมคลิปนี้ผมรวมไว้ให้ท่านผู้ชมแล้วนะครับ ไม่รอช้านะครับผมไปชมกันเลยครับ มาครับเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะผมเราเริ่มด้วยการมาทำชุดเซตประดับก่อนนะครับ ชุดเซตประดับนี้ขอแนะนำเลยนะครับผมมันต้องเป็นชุดเซตประดับที่มีชื่อว่าผู้เฝ้าระวังพลังเวทนะครับ นี่หน้าตาแบบนี้นะครับผมก็ในชุดเซตตัวนี้นะครับเราจะยืนพื้นตัวนี้กันก่อนเลยนะผมตัวนี้จะให้ buff ในเรื่องของหลบหลีกเวทนะครับแล้วก็เราจะได้ชุดเซต skill มาอยู่2 skill นะครับคือตามรูปเลยนะครับผมนะอันนี้น่าจะสยายปีกนะฮะแล้วก็อะไรอะพัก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 นะผมนะตัวนี้ก็จะมีได้แก่ชุดเซตก็คือต่างหูสร้อยแหวนนะครับครบเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่าไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ตรงไหนของประดับนะผมนะหน้าตาเป็นยังไงนะครับไม่รอช้านะผมไปชมกันเลยครับ เข้าสู่หน้าสมุดอุปกรณ์ก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมฮะแล้วเราก็มาคลิกตรงที่แหวนนะฮะจะเป็นต่างหูหรือว่าสร้อยก็ได้ครับผมวิธีเช็คดูว่ามี off อะไรมั่งนะผมตัวนี้ก็คลิกที่แหวนเซตระดับ 2 กันเลยนะครับ แล้วก็มาดูคำว่าดู option นะผม ชื่อว่าผู้เฝ้าระวังพลังเวทนะฮะ ตัวนี้แนะนำเป็นเซตตัวนี้เลยนะครับผม เราจะได้เซต skill มา 2 ชุดเลยนะครับ ได้แก่สยายปีกนะครับ แล้วก็พัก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 นะฮะ ตัวนี้เซตนี้จะให้ buff หลบหลีกเวทนะผม 9,563 นะครับ ตัวนี้ให้ยืนพื้นเซตนี้ก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราจะไปเพิ่มในเรื่องของชุดเซตอาวุธนะครับ แล้วก็เป็นป้องกันนะผม มันจะมีชุดเซต PVP ด้วยนะฮะ รอดูต่อไปนะครับ เรียบร้อยครับผมตัวนี้เซตนี้ได้มา 2 ชุด skill แล้วนะครับ ไปดูชุด skill ต่อไปกันเลยครับ มาดูชุด skill ต่อไปกันเลยนะผม เป็นชุด skill ในฝั่งของอาวุธกันนะครับ ตัวนี้จะมีชื่อว่าความตะกละของหมาล่าเนื้อผมเซต skill เป็นเซต skill อาวุธนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้จะให้ buff พลังโจมตีนะครับ แล้วก็จะได้ skill มาอยู่ 2 skill นะครับ นี่เราหาเพิ่มเติมก็คือได้อาวุธมาแล้วก็กระโปรงนะผมแล้วก็หัวนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าถ้าเราจัดเซต main หลักคือชุดประดับได้ครบแล้วนะผม สิ่งที่เราจะได้มาอีกเมื่อเราจัดชุดเซตเนี้ยครบนะฮะ ก็หาเพียงแค่อาวุธกระโปรงหัวนะครับ เราก็จะได้ในเรื่องของ skill นะเห็นไหมฮะท่านผู้ชม เราจะได้ skill มาแล้วนะครับ ชุดเซต skill คือ 4 skill แล้วนะฮะ ได้ buff พลังโจมตีเวทอีกนะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของสกิลนี้กันเลยนะครับ ชุดสกิลต่อไปนะครับผมจะเป็นชุดสกิลที่มีชื่อว่าความตระหนักของหมาล่าเนื้อนะผมตัวนี้เป็นชุดสกิลอาวุธนะครับนี่อาวุธนี่แล้วก็มา นี่ ดู option ชุดสกิลหมาล่าเนื้อ 1 2 3 4 ตัวนี้นะครับ นี่ความตะกละของหมาล่าเนื้อนี่แนะนำเลยนะครับผมถ้าใครสุ่มชุดมาแล้วมีชื่อว่าความตะกละของหมาล่าเนื้อนี่คือดีใจได้เลยนะครับไงมันเข้าเซตแล้วบอกไว้เลย ก็เราจะได้ชุดสกิลที่มีชื่อว่ากวดเรียบนะครับ แล้วก็พุ่งกระแทกเลยนะครับผมนี่ได้มาแล้วรวมกับชุดเซต ประดับเมื่อกี้นะฮะ2สกิลได้ตัวนี้อีก2สกิลเป็น4สกิลแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โห บอกเลย <laughs> ไม่ซ้ำด้วยไม่ซ้ำด้วยได้ buff เพิ่มพลังโจมตีเวทอีก 22,199 ครับผมเห็นไหมฮะเป็นไงชุดเซตนี้โหดหรือเปล่าล่ะใครโชคดีเปิดชุดมาแล้วได้ ชุดเซตที่มีชื่อว่าตะกะของหมาล่าเนื้อนี่คือแบบดีใจสุดๆเลยนะครับผมนะคือแบบมันเข้าเซตแล้วนะฮะหาชุดเซตอีกเพียงแค่เป็นชุดเซตอาวุธแล้วก็กางเกงแล้วก็หัวนะครับนี่ฮะหาแค่3แค่นี้เองแค่นี้เองเราก็ได้ชุดเซตแล้วนะครับผมเรียบร้อยนะครับกับชุดเซตอีก1ชุดเซตที่ผมแนะนำนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีก1ชุดเซตกันนะฮะอยู่ในโหมดของอาวุธเช่นเคยนะครับผมเป็นชุดเซตสุดท้ายนะครับในโหมดของอาวุธนะไม่รอช้าไปชมกันครับ มาดูในชุดเซตต่อไปกันเลยนะผมชุดเซตนี้เป็นโหมดของชุดเซตอาวุธนะครับน่าจะเป็นเซตสุดท้ายที่ผมจะแนะนำนะผมโหมดชุดเซตอาวุธนี้นะฮะมีชื่อว่าธรรมชาติของลายคานนะผมให้ buff พลังป้องกันเวทนะครับแล้วก็ได้ชุดเซตสกิลมาอีก3สกิลนะผมนะตัวนี้จะไปซ้ำกับสกิลข้างบนนั่นก็คือน่าจะเป็นสยายปีกนะฮะซ้ำกันเท่ากับว่าเราจะได้สกิลแค่4สกิลนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของสกิลและหน้าตาชุดเซตนี้เป็นยังไงนะครับไม่รอช้าไปชมกันครับ นี่นะครับ ธรรมชาติของลายคานคือตรงนี้นะครับผมนับจากด้านล่างมาเป็น10นะครับสำหรับเซิร์ฟ ต่างชาตินะผมให้นับจาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะฮะนี่เพราะผมขี้เกียจทำซับอิงนะฮะก็ให้เขานับข้างล่างขึ้นมา10ก็จะคือตัวนี้นะ หวังว่าเขาคงจะเข้าใจนะผม <laughs> อ่ะก็ธรรมชาติของลายคานเข้าไปดูเลยนะผมตัวนี้เป็นเซตนะครับผม3ชุดนะฮะคืออาวุธเข็มขัดนะผมรองเท้าแล้วก็ถุงมือนะครับตัวนี้จะได้เซตสกิลมาทั้งหมด3สกิลนะครับนี่1 2 3นะฮะสกิลที่ซ้ำกับชุดเซตประดับก็คือสยายปีกนะครับนี้ซ้ำกันนะฮะไม่รู้มันซ้ำแล้ว มันอาจจะได้ในเรื่องของเอฟเฟกนะหรือเปล่า เดี๋ยวไปเช็คกันอีกทีนะ เนี่ยได้ในเรื่องของตัวนี้มานะ เพิ่มขอบเขตโจมตีและก็เพิ่มจำนวนครั้งโจมตีนะครับ เมื่อโจมตีเข้าเป้าผมจะเข้าสู่สถานะชะงักนะฮะ ปกติจะตีได้แค่ buff อมตะนะผม ถ้าได้ชุดเซตนี้มานะครับ จะได้เรื่องของเพิ่มขอบเขตการโจมตีก็จะกว้างขึ้นนะผม เพิ่มจำนวนครั้งในการโจมตีอีกนะครับ คืออาจจะตีไปรัวๆประมาณสัก3เพิ่มอีกก็เป็น4นะฮะ สมมุตินะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีเข้าเป้าก็จะทำให้ศัตรูชะงักด้วยครับผม เพี้ยนี่ก็เหมือนกันนะฮะ เพี้ยนี่ก็ตีทั้งหมด2 skill ชะงักนะฮะ ได้เซตมันมาก็คือเพิ่มจำนวนครั้งการโจมตีนะครับ เพิ่มมาอีกนะครับผม แล้วเพิ่มความเสียหาย เพิ่มเติมธาตุไฟอีกนะครับ โอ้โห บอกเลย นี่แน่นะผม นี่แน่ก็จะเพิ่มผลลัพธ์ ชุดเซต skill นี้ก็จะเพิ่มขอบเขตการโจมตีนะครับ แล้วก็จำนวนการโจมตีเพิ่มขึ้นนะผม เพิ่มความเสียหายธาตุดินครับ โอ้โห แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันเวทนะครับนะ ใครที่ได้ไลคานมาก็ เก็บไว้นะครับ ไว้ให้เข้าชุดเซตนะผมนะ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับนะ เรียบร้อยในโหมดของ เซตอาวุธนะครับ ตัวนี้ถ้ารวมกับชุดเซตประดับก็จะได้ skill มาอยู่4 skill นะครับท่านผู้ชม โอ้โห เห็นไหมฮะ ไม่ต้องไปหาชุดเซตที่มันต้องได้ skill ทั้ง5 skill อันนั้นเป็นชุดเซตที่ผมว่าสุ่มแล้วได้ยากที่สุดนะครับ เรามาจัดชุดเซตแบบเนี้ยมันจะได้ skill 4 skill แล้วมันจะได้ง่ายกว่าที่เราจะไปเปิดหาไอ้เซต skill ไอ้ที่มัน5 skill น่ะมันมีเดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปนะผมนะ ไปดูชุดเซต skill ต่อไปกันเลยครับ มาดูชุดเซตกันต่อไปเลยนะผม ชุดเซตนี้จะเป็นอยู่ในโหมดของชุดเซตป้องกันนะครับ จะเป็นชุดเซตที่ เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะผมนะ ผู้ที่เริ่มต้นหมายความว่า ไม่ได้หนักไปในเรื่องของการเติมนะฮะ อันอาจจะ drop ง่ายก็เป็นได้นะผม ชื่อว่าสัญชาตญาณแห่งนักสู้นะครับ ตัวนี้จะเก็บชุดเซตเพียงแค่ 3 ชุดเท่านั้นได้แก่เสื้อนะผม เข็มขัดแล้วก็รองเท้านะครับ 3 ชิ้นนี้เท่านั้นนะฮะ ก็สามารถได้เซต skill มา 2 skill เลยนะครับ แล้วก็ได้ในเรื่องของ buff เจาะทะลุเวทนะฮะ เห็นไหมครับ บอกแล้วว่าเป็นชุดเซตที่แนะนำนะครับสำหรับสายฟรีแล้วก็เติมนะครับผม จะเห็นได้ว่าเมื่อเราเก็บชุดเซตพวกนี้ครบแล้วสำหรับ สายป้องกันนะผม มันก็จะไป balance กับตัว main หลักที่ผมบอกท่านผู้ชมว่าให้ยึดตัวเซตประดับไว้นะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะรวม skill กันเป็น 4 skill ง่ายไหมครับท่านผู้ชมเก็บแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของ skill พวกนี้กันนะครับ มีหน้าตาเป็นไงไปชมกันเลยครับ ก็มาที่เสื้อนะครับ มาที่เสื้อนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะฮะ วิธีเช็คว่าเราได้ off อะไรมั่ง นี่ไง นับจากข้างบนมา 1 2 3 ตัวนี้นะครับ สัญชาตญาณแห่งนักสู้นะฮะ นี่เผื่อประเทศอื่นเขาดูนะผมนะ ก็นี่นะครับ คลิกเข้าไป นี่ เป็นชุดเซตนี้ก็จะได้แก่เสื้อเข็มขัดรองเท้าเห็นไหมฮะ ชุดเซตนี้จะสุ่มได้ง่าย ผมคิดว่านะ เพราะมันหาแค่เสื้อเข็มขัดรองเท้านะครับผม แค่ 3 ชุดเนี่ย เราก็จะได้ skill มาอยู่ 2 skill นะครับ ได้แก่ skill ฟิวนะฮะ แล้วก็ skill ตึงตึงตูมนะครับผม แล้วได้ buff มาอีกคือเจาะทะลุเวทนะครับผม 16,257 นะครับ โอ้โห เจาะทะลุเวท ว่าชุดนี้น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจสุ่มหาพวก skill 5 skill นะครับผมแนะนำชุดนี้เหมาะสำหรับสายไม่เติมนะครับ <laughs> ถ้าสุ่มมาได้คำว่าสัญชาตญาณแห่งนักสู้นี่คือเก็บไว้เลยนะผมได้เจาะเวทนะฮะ 16,257 นะครับผมได้ skill มาอีก 2 skill ได้แก่ฟิลนะฮะ มาดู buff พิเศษของ skill ฟิลนะครับผมชุดเซตนี้จะได้เพิ่มในเรื่องของขอบเขตการโจมตีนะครับ แล้วก็เพิ่มจำนวนครั้งในการตีอีกนะผมเพิ่มความเสียหาย ธาตุลมนะครับ โอ้โห นะ skill ที่ 2 ชื่อตุมตุมตุมตุ้มนะฮะนะโอ้โจมตีทั้งหมด 3 skill นะฮะ original ของเขานะผมทำให้ศัตรูชะงักนะครับ เมื่อโจมตีเข้าเป้าครั้งที่ 3 นี่จะทำให้ศัตรูหมดสติ 1.5 วินาที โอ้โห skill นี้น่าสนใจนะครับผม ได้เอฟเฟกต์เพิ่มมานั่นก็คือเพิ่มขอบเขตการโจมตีกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็จำนวนการโจมตีอีกนะครับผม จากโจมตีเป็น 3 เนี่ยอาจจะเป็น 4 หรือ 5 ก็เป็นได้นะครับท่านผู้ชมจบนะ โอ้โห ชุดเซตนี้ผมแนะนำนะครับเดี๋ยวเราไปดูชุดเซตกันเลยนะครับผมมาครับเซต skill ต่อไปนะผมมีชื่อว่าจิตมุ่งมั่นของการลุนนะฮะเซตนี้เป็นเซต PVP นะครับ หน้าตาเป็นไงมาดูกันครับ เป็นเซตป้องกันนะผม ชุดหนึ่งนี่ก็จะมีอยู่ประมาณ 5 ชุดนะฮะที่จะต้องหามานะผมนั่นก็คืออาวุธป้องกัน เข็มขัดรองเท้าถุงมือนะครับ ชุดเซตนี้นะฮะจะให้ buff เรื่องของเพิ่ม damage critical นะครับ แล้วก็ความแม่นยำเวทนะผมลดแม่นยำเป้าหมายลงนะครับ ได้เซต skill มา 2 skill นะครับผมไม่ซ้ำกับเซตประดับข้างบนด้วยนะครับ skill นะฮะบอกไปเลยว่า skill นี้แนะนำนะครับ เป็นชุดเซต PVP นะครับ เห็นไหมฮะจะ เพิ่ม damage critical เวทมนต์ แล้วก็เพิ่มแม่นยำเวทเราอีกนะผมลดแม่นยำเป้าหมายลงอีกนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด ของ ชุดเซตนี้กันเลยนะครับ นี่มาแล้วนะครับ มีชื่อว่าจิตมุ่งมั่นของการุณนะครับแหมเป็นชุดเซตป้องกันเช่นเคยนะผม รู้สึกว่าจะอยู่ด้านล่างนะครับ นับจากด้านล่างขึ้นไปนะผม เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนี่ไงเจอแล้ว นับจากด้านล่างนะผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะฮะ อันนี้ไม่ได้บอกคนไทย <laughs> บอกต่างชาติด้วยนะครับ นี่ต่างชาติดูขี้เกียจทำซับอิงนี่จิตมุ่งมั่นของการุณนะครับ นี่มาเรามาดูรายละเอียดกันนะผม เป็นโอ้โห อันนี้บอกเลย มันก็จะสุ่มยากหน่อย เพราะว่ามันมีทั้งอาวุธ เสื้อ เข็มขัด รองเท้า แล้วก็มือรวมทั้งหมด 5 ชุดนะผมที่จะต้องหานะครับ โอ้โห คือมันยากนะฮะ ความยากก็จะได้เรื่องของ buff นะผม มันมี buff ให้เยอะมากเลยนะครับ มาดูเซตที่ 1 กันนะผม จะได้เรื่อง damage critical เวทเพิ่มขึ้น 12,588 นะผม เซตที่ 2 นะครับ อัปเกรด skill ฮะเปี้ยงป้างนะผมได้มาเลยนะครับ เรามาดูเราได้ buff พิเศษนั่นก็คือเพิ่มจำนวนครั้งโจมตีนะผมเมื่อใช้งานเพิ่มความเสียหายธาตุดินของตนเองนะครับ เพิ่มขึ้น 15% นานถึงอีก 15 วินาทีนะครับ โอ้ original มันเพิ่มความเสียหายธาตุดิน 15% อยู่แล้ว แล้วก็ได้มาอีก 15% รวมทั้งหมดเป็น 30% นะครับท่านผู้ชมนานถึง 15 วินาทีนะครับ ฟังก์ชันเคลื่อนที่ขนาดใช้งานนะครับ เมื่อโจมตีเข้าเป้า ลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูเพิ่มเติมอีกนะฮะ โอ้โห น่าสนใจสุด มาดูเซตที่ 3 กันนะครับผม เมื่อใช้ skill เปี้ยงป้างตึงตึงตูมนะฮะ2 skill นี้นะครับ มีโอกาส 100% นะครับ มอบลดแม่นยำแก่เป้าหมายลงอีกนะฮะผมเป็น 15,243 นาน 20 วินาทีนะครับ เวลา cooldown 30 วินาทีนะผม โอ้โห เป็นลดความแม่นยำของศัตรูลงอีกนะครับ นานถึง 20 วินาที โอ้โห เมื่อใช้2 skill นี้นะครับ โอกาสติด 100% โอ้ ไปดูเซตที่ 4 กันนะผม เพิ่มแม่นยำเวทอีก 18,525 นะครับ ไปดูเซตที่ 5 กันนะผม เป็นชุดเซต skill ตึงตึงตูมนะครับ เป็น skill set นะผม ไปดูรายละเอียดกันนะฮะ โอ้โห เพิ่มนั่นก็คือขอบเขตการโจมตีนะครับ แล้วก็เพิ่มจำนวนครั้งการโจมตีเช่นเคยนะครับผม พูดง่ายๆว่าได้ buff มา 2 3 แล้วก็ได้ชุด skill เปี้ยงป้าง แล้วก็ตึงตึงตูมมาอีกรวมชุดเซตประดับของเราที่เรายืนพื้นมาอีก 2 skill นั่นเท่ากับว่าเราได้มาอีก 4 skill นะครับ โอ้โห ชุดเซตนี้ เอาเรื่องอยู่นะครับอ่ะตัวนี้เป็นชุดเซต skill PVP นะฮะ ลืมบอกไปนะครับ สาย PVP ต้องสุ่มหาชุดเซตนี้ให้ได้นะผม ชื่อว่าจิตมุ่งมั่นของการุณนะครับ ไปกันชุดเซต skill สุดท้ายกันเลยนะผม มาครับมาสู่ชุดเซต skill สุดท้ายกันแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นชุดเซต PVP นะครับ มีชื่อว่า จอมบทขยี้ที่เหนือกว่านะครับผมนะตัวนี้ต้องการชุดอุปกรณ์ทั้งหมดอยู่ที่ 6 ชุดนะฮะได้แก่เสื้อกระโปรงเข็มขัดรองเท้า หัวถุงมือนะฮะ buff ที่เราจะได้นั่นก็คือเพิ่มเลือดนะครับผมแล้วก็ได้ skill ชุด skill มาทั้งหมดอยู่ที่ 5 skill นะครับโอ้โหอะไรมันเยอะแยะปานนั้นนะผมมีหน้าแล้วมันเป็นตัว top นะฮะชุดเซต top เลยผมบอกไว้เลยน่าจะ top แหละ skill เนี่ยจะไปทับกับชุดเซตประดับของเราอยู่1 skill นั่นก็คือผัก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 นะฮะที่เป็นรูปแฉก 3 อันนะฮะตัวนี้ซ้ำกันเท่ากับว่าเราจะได้ skill ทั้งหมดแค่ 5 skill นะครับรู้สึกว่าชุดเซตเนี้ยมันจะไปตรงกับชุดเซตที่ผมอธิบาย skill ไปคลิปที่แล้วนะครับของสกอล่านั่นก็คือตรงกับการจัด skill สกอล่า ชุด skill ฟาร์มนะครับ มีครบหมดเลยนะฮะชุด skill ฟาร์มของสกอล่าเท่ากับว่า skill ที่ผมบอกให้ท่านผู้ชมจัดไปคลิปที่แล้วน่ะมันมีครบหมดในเซต skill ที่ผมอธิบายนี่นะครับเราไปดูรายละเอียดของหน้าตา skill แล้วก็หน้าตาของชุดเซตพวกนี้ละเอียดเป็นไงไม่รอช้าไปชมกันเลยครับ บอกเลยชุดเซต skill นี้คือหายากอยู่ผมคิดว่าน่าจะสุ่มยากนะชุดเซตนี้ชุดเซตสุดท้ายนะครับเป็นชุดเซต PVP นะฮะมีชื่อว่าจอมบทขยี้ที่เหนือกว่านะผมนะครับผมนะฮะมาดูกันว่าอยู่ตรงไหนจอมบทขยี้ที่เหนือกว่านี่ไงฮะมาดูรายละเอียดของชุดเซต skill นี้นะครับเป็นชุดเซต skill PVP นะแนะนำเลยบอกเลยสายเติม ไม่ควรพลาดชุดเซตนี้แน่นอนนะครับรวมทั้งหมดเป็น 6 ชุดนะฮะที่จะต้องหานะครับมาดูรายละเอียดกันเมื่อเราหาได้เซตที่ 1 นะผมจะได้ชุดเซต skill มัดรวมกันนะครับมาดูรายละเอียดของมัดรวมกันนะครับผมได้ option พิเศษเมื่อโจมตีเข้าเป้าผมจะลดพลังป้องกันของธาตุน้ำของศัตรูเพิ่มเติมเป็น 20% นะครับนานถึง 10 วินาทีนะฮะสร้างอาณาจักรเขตกระแสน้ำวนนะครับอย่างต่อเนื่องนานถึง 10 วินาทีนะครับความเสียหายอาณาเขตกระแสน้ำวนเนี่ยทั้งหมด 57.1% นะครับและมัดรวมศัตรูเข้าหากันนะครับ เมื่อโจมตีเข้าเป้านะฮะโอ้โหคือเพิ่มเขตน้ำวนออกไปครับผมนานถึง 10 วินาทีนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายของเขตน้ำวนทั้งหมดอีก 57.1% นะครับผมมาดูชุดเซต skill ที่ 2 กันนะครับได้ skill ขนหัวลุกเลยสินะฮะตัวนี้มาดู buff พิเศษของตัวนี้กันนะครับจะได้ในเรื่องของเพิ่มขอบเขตการโจมตีและเพิ่มจำนวนครั้งในการโจมตีนะครับเมื่อใช้งานเพิ่มความเสียหายธาตุน้ำของตนเองเพิ่มขึ้นอีก 15% นานถึง 15 วินาทีนะครับรวมของเดิม อีก 15% เป็น 30% นะครับโอ้โห สุด มันต้องสุดอยู่แล้วอะทุก skill นะครับ ถ้าเก็บชุดเซตได้นะครับผม มาดู 3 เซตนะฮะ เมื่อเก็บได้นะครับ จะได้ในเรื่อง skill พุ่งกระแทกเลยนะครับ มาดู buff พิเศษของ skill นี้กันเลยนะครับผม skill นี้เป็น skill <coughs> เฮ้ย ใช่เหรอ พุ่งกระแทกเลยนะครับโอ้โหดอะ skill นี้มีลักษณะสร้างความเสียหายนี่คือ original นะผม skill โจมตีต่อเนื่อง 3 ฮิตนะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มเติมธาตุดินนะครับ 15% เป็นระยะการโจมตีระยะใกล้นะครับผม ความเสียหายการโจมตีทั้งหมดมีอยู่ 3 การโจมตีนะครับ เมื่อโจมตีเข้าเป้าผมพลังป้องกันธาตุดินของศัตรูจะลดลงอีก 24 นาน 10 วินาทีนะครับ และเข้าสู่สถานะชะงักนะผมมัดรวมศัตรูนะฮะ เมื่อโจมตีครั้งที่ 3 จะมัดรวมศัตรูเข้าหากันนะผม โอ้โห มาดู buff พิเศษนะครับ จะได้ในเรื่องของการสร้างการโจมตีเพิ่มเติมครั้งที่ 1 และ 2 นะครับ เพิ่มขอบเขตการโจมตีครั้งที่ 3 ออกไปอีกนะผม และเพิ่มจำนวนการโจมตีให้อีกนะครับ เมื่อโจมตีเข้าเป้าลดพลังป้องกันธาตุดินและศัตรูเพิ่มเติมอีก 20% นาน 10 วินาทีนะฮะ มันน่าโดนจริงๆ skill นี้ โอ้โห เหมาะสมแล้วนะครับ ที่มันอยู่ในชุดเซตจอมบทขยี้ที่เหนือกว่านะฮะ ผมคิดว่าไอตัวเนี้ยสุ่มยากแน่นอน <laughs> โอ้โห top ผมว่า top ไอตัวเนี้ย ชุดเซต skill เนี่ยน่าจะเป็นตัว top เลยแหละ ใครหาได้บอกเลย โหดเอาเรื่องอยู่ ไปดูชุดเซต skill ที่ 4 นะครับ เมื่อเก็บชุดเซตครบ 4 เซตแล้วเราจะได้ skill ผัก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 นะฮะ นี่ผัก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 นะผมจะได้ในเรื่องของเอฟเฟกต์เพิ่มจำนวนครั้งการโจมตีนะครับ เมื่อใช้งานเพิ่มความเสียหายธาตุไฟของตนเอง เพิ่มเติมอีก 15% นาน 10 วินาทีนะครับ บวกของเดิมอีก 15% เป็น 30% นะครับ นานถึง 15 นาทีนะฮะผม มาดูในเรื่องของชุดเซตที่ 5 นะครับ อัพ ได้จะได้ skill ในเรื่องของพายุโหมกระหน่ำนะครับผม buff พิเศษนะครับ เพิ่มจำนวนครั้งโจมตีในการโจมตีของขอบเขตให้กว้างขึ้นนะผม เพิ่มขอบเขตการโจมตีนะครับ ในการโจมตีขอบเขตที่แคบลงนะฮะ เพิ่มความเสียหายธาตุลมของตนเองขึ้นอีก 15% รวมของเก่าอีก 15% เป็น 30% นะผม โอ้โห มาดูลักษณะการโจมตี original ของ skill นี้กันเลยนะครับผม ก็เป็นระยะการโจมตีไกลมากนะครับ กระโดดเข้าหานะ ความเสียหายธาตุดิน 15% และลมด้วยนะครับผม โอ้โห นี้เพิ่มทั้งเอฟเฟกต์เพิ่มลม ไม่เพิ่มดินนะ เพิ่มแต่ลม แต่ original เพิ่มดินและลม 15% ความเสียหายขอบเขตที่กว้างทั้งหมด 3,800 นะผม ความเสียหายการโจมตีขอบเขตที่แคบทั้งหมดอีกนะฮะ 1,981 นะครับ ความเสียหายของธาตุลมของตนเองและพันธมิตรรอบๆข้างเพิ่มขึ้นอีก 42 นะครับ ในขณะใช้งานนะครับ จะปรับใช้ buff ต้านทานสถานะ CC 100% ด้วยนะครับผม โอ้โห โหดจริง มาดูชุดเซตสุดท้ายนะผมเพิ่มเลือดนะครับ ตัวนี้ให้ buff เพิ่มเลือดอีก 33,915 นะครับ โอ้โห จบชุดเซตบทขยี้ที่เหนือกว่านะครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะฮะ เป็นชุดเซต PVP นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำให้เราได้วิธีจัดชุดเซต skill ที่มันจะได้ skill ทั้งหมด 6 skill นะครับ คือแบบเยอะมากนะผม เพราะปกติ skill อย่าง skill PVP ไอตัว top เนี่ยหมายเลข 6 เนี่ย มันจะได้แค่ 5 skill นะครับ แต่มันมีวิธีทำจัดชุดเซต skill ให้มันได้ 6 skill นะครับ ไปดูกันเลยครับผม อันดับแรกนะผมให้เรายึดหาชุดเซตประดับก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะหาง่ายกว่านะผม เพียงแค่เราหาชุดเซตประดับที่มีชื่อว่าผู้เฝ้าระวังพลังเวทนะครับ หมายเลข1นี่นะฮะเราก็จะได้ buff หลบหลีกเวทนะผมแล้วได้ skill มาอีก2 skill นะครับ หลังจากนั้นมาดูทางฝั่งซ้ายมือนะครับ มันจะเป็นฝั่งของอาวุธนะผม ให้หาชุดเซต skill ที่มีชื่อว่าความตระหนักของหมาล่าเนื้อนะครับ เราก็จะหาเพียงแค่อาวุธกระโปรงหัวนะครับ แค่ 3 ชุดแค่นั้นนะผม ก็จะได้ชุดเซตนี้มานะครับ ที่มีชื่อว่าความตระหนักของหมาล่าเนื้อนะผมก็จะได้พลังโจมตีเวท แล้วก็ได้ skill มาอีก 2 skill นะครับ หลังจากนั้นให้เรามาหาธรรมชาติของไลคานนะครับ เอาง่ายๆ ว่าตอนเราสุ่มเนี่ยถ้าได้ความตระหนักของหมาล่าเนื้อ หรือธรรมชาติของไลคาน2ชุด skill เนี่ยให้เก็บไว้เลยนะครับท่านผู้ชม ให้หาชุดเซตเนี่ย2ชุดเซตนี้นะครับ ถ้าได้ตัวนี้เก็บไว้นะครับ เพราะว่าชุดที่เราใส่อุปกรณ์พวกนี้มันจะไม่ชนกันนะครับ ถ้าเราหาครบเซตมันจะโหดมากนะครับผม มาดูกันว่าโหดยังไงนะครับ มาดูธรรมชาติของไลคานนะครับ ถ้าเราหานะฮะ หาอีก 3 ชุดนะครับ ได้แก่เข็มขัดรองเท้าถุงมือนะครับ หาให้ได้อีก 3 ชุดตัวนี้นะผม ก็จะปลดล็อก skill อีก 2 skill ข้างหลังนี้นะครับ เท่ากับว่าเราจะมี skill ทั้งหมดอยู่ 6 skill นะครับ รวมเซตที่ผมอธิบายไปนะครับ เยอะกว่าชุด top PVP นี่นะครับ หมายเลข 6 นะฮะ เห็นไหมครับ พิเศษคือได้อะไรครับผม ได้ buff มาอีก 3 buff ซึ่งสำคัญมากนะผม นั่นก็คือหลบหลีกเวทนะฮะ พลังโจมตีเวท แล้วก็พลังป้องกันเวทนะผม 3 buff นี่ก็คือแบบโหดแล้วนะฮะ ผมเรียกชุดนี้ว่าชุด 1 2 3 นะครับ จะได้จำกันง่ายนะผม มาดูอีกชุดกันนะครับ ตัวนี้จะสามารถจัดเรียงได้เลยนะผม นั่นก็คือ 1 2 4 นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม 1 2 4 นะครับ ก็จะได้ชุดเซตอีกชุดหนึ่งที่ได้ทั้งหมด 6 skill เลยนะครับ ไม่ซ้ำกันด้วยนะผม ได้ buff หลบหลีกเวท พลังโจมตีเวท แล้วก็เจาะทะลุเวทด้วยนะครับ เห็นไหมฮะท่านผู้ชม มีอีกชุดหนึ่งนะครับ ไปกันไวๆเลยนะผม อีกชุดหนึ่งนะฮะ จะจัดได้อีกชุดหนึ่งคือ 1 2 5 นะครับท่านผู้ชม 1 2 5 จะได้หมายเลข 5 นี้เราจะได้ชุด PVP นะครับ ชุดเซต PVP มานะผม แล้วก็หมายเลข 2 เนี่ยเราจะหาอุปกรณ์อีกแค่ กระโปรงหัวนะครับท่านผู้ชมก็จะได้ skill มาอีก2 skill นะครับแต่เราจะไม่ได้ buff พลังโจมตีเวทนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะก็เลือกเอานะผมลองไปจัดชุดดูนะครับนะฮะบอกเลยได้ skill มา6 skill นะครับเรียบร้อยจบไม่ต้องไปปวดหัวหาชุดเซต skill อีกแล้วนะครับผมจบที่คลิปนี้เลยนะครับสำหรับอาชีพ scholar หรือบัณฑิตนะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง HanSelTV ด้วยนะครับและพบกันใหม่นะผมกับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ